โรงเรียนผไทอุดมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บทเรียนออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องการใช้พจนานุกรม ครูขวัญเรือนบุญบางขันนะคะ หรือครูขวัญนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญเช่นเดิมนะคะ ครูขวัญจะชวนเด็กๆมาเรียนรู้หลักภาษาไทยกัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะ แล้ววันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องการใช้พจนานุกรมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะค่ะ เคยพบปัญหาไหมคะว่าเวลาเราเดินทางไปตามถนน หรือไปไหนมาไหนจะเห็นคำแปลกๆกันนะคะ เช่น ชื่อถนน ชื่อชุมชน ชื่อซอยนะคะ แล้วก็ไม่ทราบความหมายนะคะว่าคืออะไร ทั้งๆที่เป็นภาษาไทยนะคะ ครูขวัญก็พบปัญหานี้เช่นกันนะคะ หรือเด็กบางคนก็ไม่ทราบความหมายของชื่อตนเองใช่ไหมคะ น่าสงสัยใช่ไหมคะ หลังจากที่ครูขวัญได้พบกับหนังสือเล่มนี้นะคะเด็กๆ ทำให้ปัญหาต่างๆหมดไปเลยค่ะ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสืออะไร หนังสือเล่มนี้ก็คือ หนังสือพจนานุกรมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของพจนานุกรมกันนะคะ ว่าคืออะไรเรามาดูความหมายของพจนานุกรมกันนะคะ ว่าพจนานุกรมคืออะไรความหมายพจนานุกรม พจนานุกรมเป็นหนังสือซึ่งรวบรวมคำที่มีใช้อยู่ในภาษาไทย โดยเรียงลำดับคำตามตัวอักษร และกำหนดเสียงอ่าน ความหมาย ชนิด และที่มาของคำเพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และเป็นแนวทางเดียวกันนะคะค่ะ เราไปดูว่าพจนานุกรมให้อะไรเราบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ พจนานุกรมให้อะไรเราบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้อ่านและเขียนคำได้ถูกต้องค่ะ ข้อสองนะคะ ให้รู้ชนิดของคำ ข้อสามนะคะ ให้รู้ความหมายของคำค่ะ ข้อสี่ค่ะ ให้รู้ลักษณะของการใช้คำนะคะ และข้อห้าค่ะ ให้รู้ที่มาของคำนะคะ เพียงเท่านี้อาจยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ ว่าพจนานุกรมให้อะไรเราบ้าง ครูขวัญจะพาเด็กๆไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ ในพจนานุกรมกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำในพจนานุกรมนะคะเด็กๆ สุข สุข ในวงเล็บ สุข สุขะ นอจุด ความสบายกาย สบายใจ เช่น ขอให้อยู่ดีมีสุข เกิดมาก็มีสุขบ้าง ทุกข์บ้าง มักใช้เข้าคู่กับคำเป็น เช่น ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะ จุด วงเล็บ ปจุด สจุด วงเล็บ จุด ครูขวัญยกตัวอย่างคำว่าสุขนะคะ เมื่อเราเปิดเข้าไปในหนังสือพจนานุกรมก็จะมีคำต่างๆมากมายนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า ห้า อย่างที่พจนานุกรมให้อะไรเราบ้างนะคะ อยู่ตรงไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำในพจนานุกรมกันนะคะ มาดูส่วนแรกกันเลยค่ะ สุข สุข ในวงเล็บ สุข สุขะนะคะ ก็คือในข้อที่หนึ่งค่ะ ให้อ่านและเขียนคำได้ถูกต้องนะคะ มาดูต่อไปเลยค่ะ นอจุดนะคะ ข้อนี้ก็คืออยู่ในข้อที่สองนะคะ ให้รู้ชนิดของคำค่ะ ต่อไปนะคะ ความสบายกาย สบายใจนะคะ ข้อนี้ก็คืออยู่ในข้อที่สามนะคะ ให้รู้ความหมายของคำนะคะเด็กๆ ตัวอย่างคำในพจนานุกรมส่วนต่อมานะคะ เช่น ขอให้อยู่ดีมีสุข เกิดมาก็มีสุขบ้าง ทุกข์บ้าง มักใช้เข้าคู่กับคำเป็น เช่น ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะ ในข้อนี้ก็คือ ข้อที่สี่นะคะ ให้รู้ลักษณะของการใช้คำค่ะ และข้อที่ห้านะคะ ในวงเล็บสองตัวสุดท้ายนะคะ วงเล็บปจุดสจุดวงเล็บจุดก็คือในข้อที่ห้าค่ะ ให้รู้ที่มาของคำนะคะ ให้รู้ที่มาของคำว่าเป็นภาษาบาลีและสันสกฤตนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พจนานุกรมให้อะไรเราบ้าง จากตัวอย่างคำในพจนานุกรม เด็กๆสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะคะ และต่อไปครูขวัญจะพาเด็กๆมาดูหลักการใช้พจนานุกรมเพื่อค้นคำและความหมายของคำจะมีเกณฑ์อย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หลักการใช้พจนานุกรม หนึ่ง เรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก ส่วนรึ รือ อยู่หลังรอเรือ และลึ ลือ อยู่หลังลอลิงนะคะ มาค่ะเด็กๆ มาเรียงพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูขวัญไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ปอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รึ รือ ลอลิง ลึ ลือ วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และฮอนกฮูกนะคะ ค่ะ ได้ทราบพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้วนะคะ ครูขวัญมีคำมาให้เด็กๆได้ฝึกเรียงคำกันนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียงคำตามพยัญชนะกันเลยค่ะ เรามาดูหลักการใช้พจนานุกรมข้อที่หนึ่ง เรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ ครูขวัญมีตัวอย่างคำมาให้ดูนะคะ มีคำว่าหมี นก กบ ช้าง งู เด็กๆสังเกตคำนะคะ คำว่ากบค่ะ กอไก่มาก่อนนะคะ ต่อมาคำว่างูค่ะ งองูนะคะ และคำต่อมาคำว่าช้างค่ะ ก็มีชอช้างนะคะ คำว่านกค่ะ ก็มีนอหนูนะคะ และสุดท้ายนะคะคำว่าหมีค่ะ ก็จะได้คำตามนี้เลยนะคะคำว่า กบ งู ช้าง นก หมีนะคะ เรียงลำดับตามพยัญชนะค่ะ เด็กๆ ไปดูหลักการใช้พจนานุกรมในข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ คือเรียงลำดับตามรูปสระนะคะ เรามาดูหลักการใช้พจนานุกรมในข้อที่สองกันนะคะ เรียงลำดับตามรูปสระนะคะ สระอะ ไม้หันอากาศ สระอัว สระอา สระอำ สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอะ สระเอา สระอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระแอ สระแอะ สระโอ สระโอ สระไอไม้ม้วน และสระไอไม้มลายนะคะ ค่ะ เรียงลำดับตามรูปสระนะคะ รูปสระมากมาทีหลัง รูปสระน้อยมาก่อนนะคะ มาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ เรามาดูหลักการใช้พจนานุกรมข้อที่สองเรียงลำดับตามรูปสระกันนะคะ คุณครูขวัญมีตัวอย่างคำมาให้เด็กๆได้สังเกตกันนะคะ มีคำว่า ไว วาด วัด วี โว แวะนะคะ เด็กๆสังเกตคำต่างๆเหล่านี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยวอแหวนกันทั้งหมดเลยนะคะ ที่แตกต่างกันก็คือตรงสระนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำว่าวัดค่ะ มีไม้หันอากาศ ต่อมาคำว่าวาดนะคะ มีสระอาค่ะ ค่ะคำต่อมานะคะคำว่าวีค่ะสระอีคำต่อมาคำว่าแวะสระแอะนะคะคำต่อมาคำว่าโวค่ะสระโอ และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่าไวค่ะสระไอไม้มาลายนะคะ ก็จะได้คำตามนี้เลยนะคะเด็กๆ ได้คำว่า วัด วาด วี แวะ โว ไวนะคะ เรามาดูหลักการใช้พจนานุกรมข้อที่สามกันนะคะคำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระนะคะ คุณครูขวัญมีตัวอย่างคำมาให้ดูนะคะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ มีคำว่าพล พลาด พลับ พรุ่ง พลิก นะคะ เด็กๆมาเรียงคำกันนะคะว่าคำไหนจะขึ้นมาก่อนนะคะคำว่าพล ไม่มีรูปสระนะคะคำต่อมาค่ะคำว่าพลับค่ะสระอะนะคะคำต่อมานะคะคำว่าพลาดค่ะสระอาค่ะคำต่อมานะคะคำว่าพลิกค่ะสระอินะคะและคำสุดท้ายนะคะคำว่าพรุ่งค่ะสระอุนะคะก็จะได้คำตามนี้เลยนะคะเด็กๆก็จะได้คำว่าพล พลับ พลาด พลิก พรุ่งนะคะเด็กๆได้ทราบหลักการใช้พจนานุกรมกันครบทั้งสามข้อกันไปแล้วนะคะคุณครูขวัญจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ หลักการใช้พจนานุกรมนะคะ หนึ่ง เรียงลำดับตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ สอง เรียงลำดับตามรูปสระนะคะ สาม ค่ะ คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระนะคะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ อ่านในหนังสือภาษาไทยพวหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กันได้นะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ คุณครูขวัญมีหลักการใช้พจนานุกรมเพิ่มเติมมาฝากสำหรับเด็กๆนะคะ หลักการใช้พจนานุกรม ข้อที่หนึ่ง หาคำตามลำดับพยัญชนะกอไก่ถึงหอนกฮูกนะคะ สอง เรียงตามลำดับรูปสระค่ะ สาม คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระนะคะ สี่ ค่ะ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน ให้เรียงลำดับตามพยัญชนะตัวถัดไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คำที่มีไม้ไต่คู้จะอยู่ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเวลาเด็กๆ จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะได้ทราบ ถ้าไม่ทราบเด็กๆ ก็มาเปิดพจนานุกรมดูกันได้นะคะ และสมัยนี้เด็กๆ ก็จะค้นหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตกันได้นะคะ และช่วงต่อไปคุณครูขวัญจะไปในช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามกันค่ะ ช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามนะคะ เด็กๆมาดูคำสั่งนะคะ เรียงลำดับคำใหม่ตามหลักพจนานุกรมกันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งมีคำว่ากนก กก กางเกง กากนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูขวัญเรียงลำดับนะคะ จะได้อย่างไรกันบ้างนะคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเด็กๆเรียงใหม่ได้คำว่า กก กนก กาก กางเกงนะคะเด็กๆเรียงคำกันถูกไหมคะไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองมีคำว่าขยำ ขยง ขยะ ขยี้นะคะเด็กๆเด็กๆมาช่วยเรียงคำตามลำดับกันนะคะจะได้อย่างไรค่ะคุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเรียงใหม่ได้ว่า ขยะ ขยำ ขยี้ ขยงนะคะเด็กๆตอบกันถูกไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามกันต่อเลยนะคะข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะมีคำว่าคราว คร่ำครางครวนเด็กๆมาช่วยกันเรียงนะคะจะได้คำว่าอย่างไรบ้างนะคะคุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะก็จะได้คำว่า ครวนครางคร่ำคราวนะคะเด็กๆข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่สี่ค่ะมีคำว่าง้าง งก เงย เงานะคะเด็กๆมาช่วยคุณครูขวัญเรียงคำนะคะคุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเด็กๆเรียงใหม่ได้คำว่า งก ง้าง เงย เงานะคะเด็กๆเรียงกันถูกต้องไหมคะถ้าถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ ช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามกันต่อนะคะไปดูข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะคุณครูขวัญมีคำว่าชมพู่เชิดชะนี ช้างเด็กๆมาช่วยเรียงคำกันนะคะจะได้คำว่าอะไรบ้างเอ่ยคุณครูขวัญจับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะเด็กๆเรียงใหม่ได้คำว่า ชมพู่ชะนี ช้างเชิดนะคะเด็กๆกลับไปดูหลักการใช้พจนานุกรมกันอีกครั้งได้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะตอบถูกต้องกันทุกข้อไหมคะหลักการใช้พจนานุกรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะต้องฝึกฝนฝึกคิดหมั่นทบทวนกันบ่อยๆนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนเรื่องการใช้พจนานุกรมจบกันไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่กันได้นะคะ หรือโหลดใบความรู้ไปกิจกรรมทำทบทวนกันนะคะ วันนี้ครูขวัญไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย